สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแจกสูตรโรตีสด สูตรนี้ทำง่าย นวดมือ สิบ นาที บอกเคล็ดลับทำให้ตัวแป้งกรอบอร่อย ที่สำคัญใช้วัตถุดิบไม่เยอะ ขั้นตอนวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยาก จะนำไปทำกินหรือทำขายก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะนำเนยเค็มไปละลายก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมแป้งกันเลยนะคะ เตรียมชามผสมจากนั้นก็ใส่แป้งลงไป ในวันนี้เราใช้เป็นแป้งสาลี ยี่ห้อก็ตามที่ขึ้นให้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคนทำให้แป้งเป็นหลุมตรงกลางค่ะ ใส่เกลือ ตามด้วยน้ำเปล่า ในส่วนของน้ำเปล่าเราจะใส่ลงไปให้หมดทีเดียวเลยนะคะ พอเราใส่ส่วนผสมลงไปครบหมดแล้ว เราก็จะนวดผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ สูตรโรตีที่เราให้ในวันนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายนะคะ ใช้วัตถุดิบไม่เยอะ มือใหม่ก็ทำได้ค่ะ ถ้าในขั้นตอนที่เรานวดแป้งตัวแป้งมีลักษณะที่แห้งเกินไป ก็สามารถทยอยเติมน้ำเปล่าลงไปผสมได้นะคะ หรือถ้าตัวแป้งแฉะเกินไป ก็สามารถทยอยเติมแป้งลงไปผสมได้ค่ะ พอเรานวดผสมแป้งเข้ากันดีประมาณนี้ เราก็จะมาใส่เป็นเนยเค็มละลายค่ะ พอใส่เนยลงไปเสร็จเราก็จะนวดผสมให้เข้ากันดีค่ะ ในขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่มีเนยเค็ม ก็สามารถใช้เป็นเนยจืดได้นะคะ เอาตามสะดวกที่เรามีเลยค่ะ พอเรานวดแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะตัวแป้งก็จะประมาณนี้เลยนะ จากนั้นเราก็จะรวบแป้งให้เป็นลักษณะวงกลม แล้วก็พักแป้งของเราไว้ค่ะ ส่วนในขั้นตอนพักแป้งเราจะนำถุงพลาสติกมาคลุมไว้นะคะ เพื่อกันตัวแป้งโดนลมโดนอากาศค่ะ เราจะพักแป้งไว้ สามสิบ นาที เพื่อให้แป้งของเราได้อิ่มน้ำค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งไว้ครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งของเราออกมานวดอีกหนึ่งรอบค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราจะใช้วิธีการนวดแป้งสลับกับการฟาดแป้งนะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ สิบ นาทีค่ะ ในขั้นตอนการนวดแป้งรอบที่สองนะคะ เราจะมีความรู้สึกว่าแป้งของเรามีความนุ่มและก็เนียนมากค่ะ ส่วนในขั้นตอนการนวดแป้ง ถ้าคนไหนนวดในชามผสมไม่ถนัด แนะนำให้เอาแป้งออกมานวดข้างนอกได้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งมาครบเวลาแล้วนะคะ ก็จะสังเกตว่าแป้งของเรามีความเนียนมากค่ะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยนะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะรวบแป้งของเราให้เป็นลักษณะวงกลมค่ะ จากนั้นเราก็จะพักแป้งรอบที่สองอยู่ที่หนึ่งชั่วโมง โดยในขั้นตอนนี้เราจะนำถุงพลาสติกมาคลุมไว้เหมือนเดิมนะคะ โอเคนะ พักแป้งหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้แป้งของเรามีความอิ่มน้ำมากขึ้นค่ะ เคล็ดลับในการทำแป้งโรตีนะคะ ยิ่งพักแป้งนาน ตัวแป้งของเรายิ่งยืดหยุ่นง่ายไม่ขาดง่ายค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งของเราไว้ครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งออกมานวดอีกหนึ่งรอบค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้เวลานวดนานนะ นวดพอให้แป้งคลายตัวก็พอค่ะ พอนวดแป้งเสร็จเราก็จะนำแป้งของเรามาขึ้นรูปกันเลยค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราก็จะเตรียมกล่องด้วยนะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ แล้วก็ใช้น้ำมันพืชทาให้ทั่ว ในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นเนยก็ได้นะคะ พอทาน้ำมันจนทั่วดีแล้วนะคะ เราก็จะมาขึ้นรูปกันเลยนะ โดยในขั้นตอนนี้เราก็จะดึงแป้งของเราออกมาค่ะ ในส่วนของขนาดตัวแป้ง อันนี้ก็ให้เราดึงได้ตามต้องการเลยนะคะ ส่วนของเราก็จะเอาชิ้นประมาณนี้นะคะ ใครจะใช้เป็นตาชั่งก็ได้นะ เอาตามสะดวกของตัวเองเลยค่ะ ส่วนของเราจะใช้วิธีการกะเอานะ พอคลึงแป้งเสร็จนะคะ เราก็จะนำน้ำมันพืชนะคะ มาทาให้ทั่วก้อนแป้งของเราด้วยนะ เพื่อกันตัวแป้งติดกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำให้ดูอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ในขั้นตอนนี้เราดึงหน้าแป้งให้เนียนเลยนะ จากนั้นก็ให้เรารวบแป้งค่ะ แล้วก็บีบแป้งให้แน่นเพื่อกันตัวแป้งหลุด พอบีบแป้งเสร็จนะคะ เราก็จะคลึงให้เป็นลักษณะทรงกลม เสร็จแล้วเราก็จะนำลงไปพักไว้ค่ะ ก็ให้เราใช้น้ำมันทาให้ทั่วแป้งด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรูปแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้ทั้งหมด สิบสาม ชิ้นค่ะ จากนั้นเราก็จะพักแป้งของเราไว้ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อให้แป้งของเราได้คลายตัว แล้วก็จะทำให้แป้งของเรามีความนุ่มยืดหยุ่นง่ายค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งไว้ครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งออกมาทอดกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำก้อนแป้งของเราออกมาดึงให้เป็นแผ่นบางค่ะ ในส่วนของความบางของแผ่นแป้ง ก็ให้เราดึงได้ความบางเท่าที่จะบางได้นะคะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราไม่ใส่ถุงมือนะคะ เพราะเราใส่แล้วไม่ถนัดค่ะ ส่วนคนไหนที่ถนัดก็สามารถใส่ได้เลยนะ พอเราดึงแป้งได้ความบางตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะไปเตรียมกระทะสำหรับทอดกันเลยค่ะ ในส่วนของกระทะเราก็จะใส่น้ำมันลงไปด้วยนะคะ หรือใครจะใช้เป็นเนยก็ได้นะ ในส่วนของเราแนะนำให้ใช้น้ำมันจะดีที่สุดค่ะ เพราะการที่เราใช้น้ำมันจะทำให้ตัวแป้งของเรามีความกรอบมากนะคะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็ได้เปิดไฟแล้วนะคะ ก็ใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ จากนั้นก็รอจนกว่ากระทะจะร้อนขึ้นมา พอกระทะเริ่มร้อนขึ้นมา เราก็จะใส่แป้งของเราลงไปทอดค่ะ ย้ำเลยนะคะ ในขั้นตอนการทอดแป้ง เราจะต้องใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้น อย่าใช้ไฟแรงค่ะ เพราะจะทำให้แป้งของเราไหม้ก่อนสุกนะ พอเราทอดมาได้สักพัก ถ้าสังเกตว่าแป้งของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็ให้เรากลับด้าน พอเรากลับด้านเสร็จแล้วนะคะ ก็จะสังเกตว่าสีแป้งของเราก็เริ่มสุกแบบนี้แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่สุกดีนะ เราก็จะทอดกลับไปกลับมาแบบนี้จนกว่าแป้งของเราจะสุกได้สีเหลืองตามต้องการค่ะ สำหรับเคล็ดลับที่ทำให้ตัวแป้งกรอบนานนะคะ เราจะต้องใส่น้ำมันลงไปให้เยอะ แล้วก็ทอดตัวแป้งของเราให้กรอบค่ะ ส่วนของเราก็จะใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ พอทำเสร็จแล้วเราก็ทานเลยค่ะ ก็จะทำให้ตัวแป้งของเรากรอบแล้วก็อร่อยมากนะคะ พอเราทอดมาได้สักพักแป้งของเราก็สุกแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้าน จากนั้นเราก็จะพับขอบแป้งเข้าหากันแบบนี้นะคะ ในส่วนของขอบแป้งใครจะพับหรือไม่พับก็ได้นะคะ อันนี้ก็เอาตามความชอบของแต่ละคนเลยนะ ส่วนของเราก็จะพับเข้าให้สวยงามค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ถ้าใครต้องการที่จะใส่ไข่ก็สามารถนำมาตอกใส่ได้เลยนะ หรือใครจะใส่เป็นเนยก็ได้ค่ะ ในส่วนของเราก็ไม่ใส่นะ เพราะเราได้ใส่เนยลงไปผสมตอนที่เรานวดแป้งแล้วค่ะ พอเราพับมุมแป้งเข้าหากันแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านแป้งอีกหนึ่งรอบค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทอดแป้งของเรามาจนสุกเหลืองได้ที่ได้สีตามต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทอดต่อไปอีกเล็กน้อย เพื่อให้ขอบแป้งของเราสุกเสมอกันค่ะ ในช่วงที่รอให้แป้งสุกเราก็จะนำแป้งโรตีของเราออกมาดึงให้เป็นแผ่นบางค่ะ ก็ให้ดึงให้มีความบางเท่าที่จะบางได้นะคะ พอดึงแป้งเสร็จตอนนี้แป้งที่เราทอดไว้ก็สุกดีแล้วค่ะ เราก็จะตักขึ้นไปพักไว้ก่อน จากนั้นเราก็จะนำแป้งลงไปทอดรอบใหม่นะคะ ส่วนในขั้นตอนการทอดก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ให้เราใส่แป้งลงไป จากนั้นก็ให้เราทอดไปจนกว่าแป้งของเราจะสุกค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ถ้าสังเกตว่าน้ำมันเริ่มแห้งก็ให้เราเติมน้ำมันลงไปได้นะคะ พอทอดมาได้สักพักแป้งของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้าน ก็ให้เราทำเหมือนเดิมนะคะ ทอดกลับไปกลับมาจนกว่าแป้งของเราจะสุกเหลืองได้ที่ได้สีตามต้องการนะ ก็ย้ำเหมือนเดิมนะคะ ในขั้นตอนการทอดแป้งแนะนำให้ใช้เป็นไฟอ่อนนะ อย่าใช้ไฟแรง เพราะจะทำให้แป้งของเราไหม้ก่อนสุกค่ะ และในระหว่างที่เราทอดแป้งนะคะ แนะนำให้เอาแป้งโรตีของเราออกมาดึงเป็นแผ่นไว้นะคะ ก็ดึงให้บาง ความบางก็ดึงได้เท่าที่เราจะดึงได้นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะทำไปจนกว่าแป้งของเราจะหมดนะคะ ค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทอดแป้งโรตีของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะตัดให้ได้ชิ้นขนาดพอดีคำ แล้วก็บีบนมข้นหวานลงไปค่ะ ในส่วนของนมข้นหวานใครที่ชอบเยอะก็ใส่ได้ตามความชอบเลยนะคะ ในส่วนของน้ำตาลก็เช่นกันค่ะ ใครที่ชอบหวานมากก็ใส่ลงไปได้ตามความชอบเลยนะ แค่นี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ สำหรับเมนูโรตีของเรานะคะ เป็นสูตรที่ทำง่าย ที่สำคัญใช้วัตถุดิบไม่เยอะ สำหรับท่านไหนที่ทำแล้วทอดแป้งไม่หมด ก็สามารถเก็บใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้นะคะ ก็จะเก็บไว้ได้หนึ่งสัปดาห์ค่ะ พอเราจะนำออกมาทาน ค่อยให้เรานำออกมาทอดนะคะ โอเคค่ะ ในวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ